ครับนี่พอดีสั่งไอ้ <coughs> เครื่องช็อตนะครับ เครื่องช็อตกับโซล่าเครื่องล้อมรั้ว กับโซล่าเซลล์ครับ นี่ก็ลวด ส่งเร็วมากเลยครับ สั่งส่งวันเดียวครับ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ อันนี้ลวดผมสั่งมาล้อมเขาคิด ปริมาณให้เขาบอกว่า 5 ไร่ เฉพาะลวดนี้700ครับ อันนี้ก็ข้างในนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลยเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกัน เพราะว่าคิดไว้ว่า จะล้อมรั้ว ที่อยู่นาครับ เพราะหลังวัวนี่วัวมันดื้อเกิน มันเอาไม่อยู่ มันเดินมากกว่ากินครับ ก็ต้อง วัวดื้อมันต้องเจอแบบนี้ครับ เนี่ยครับ มีอะไรนี่ตัวเครื่องครับโอ้เขาก็ซีลมาดีอย่างดีนะครับ แล้วก็แผงโซล่า เนี่ยทั้งหมดนี้ราคาเฉพาะตัวเซตนี้นะครับ ตัวเซตเนี้ย 2,190 บาท แล้วก็ ลวดขนาด 1.6 มิล 700 ปริมาณเขาบอกว่า ล้อม 5 ไร่ครับ อันนั้นจำนวน 700 ก็ สองอย่างนี้รวมกันก็ 2,890 บาท เนี่ยครับสั่งทางเพจนะครับ ไม่ได้สั่ง Lazada สั่งในเพจพอดีไปเปิดไปเจอก็มีหลายราคาครับ แต่ว่า ของผมนี้มันอยู่นอกหมู่บ้านมันอยู่ ที่นาครับ มันไม่มีไฟฟ้า ก็ต้อง ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ ไม่รู้มันจะดีไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ อันนี้เป็นตัวเครื่องนะยังไม่ได้แกะดู แล้วก็ตัวนี้เหมือนกับว่า ต่อใส่กับแบตไม่ให้แบตมันเสื่อมเร็วครับ ที่ถามมาคร่าวๆนะครับ ครับเดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวถ้าล้อมถ้าอะไรอีก เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันต้องเอาอย่างนี้นะครับทีเนี้ย วัวดื้อดื้อต้องเจอแบบนี้ครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม